เดี๋ยวเธอต้องจัดของให้เรียบร้อยนะ ก่อนลูกค้าจะเข้านะ เนี่ย
เนี่ยตัวนี้โอเค
อ๋อ สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะ
วันนี้มาดูเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
พอดีเข้าคอนโดใหม่ค่ะ ก็เลยอยากได้เฟอร์นิเจอร์ที่เหมาะกับคอนโดอะค่ะ
เหรอฮะถ้างั้นสักครู่นะครับ ผมขอแนะนำนะฮะเตีย
อืม
งตัวนี้ครับ ชุดนี้ครับ
อ่า
รูปลักษณ์นั้นโฉบเฉี่ยวนะฮะ ดูมีดีไซน์
อ่าฮะ
แบบนี่ฮะ ขอบคิ้วเนี่ยครับ เป็นอลูมิเนียมเอชด้วยนะครับ
โอ้ดีสนิทไม่ขึ้น
แล้วก็มีช่องอเนกประสงค์
ครับอ๋
ตัวเองน่ารักแล้วก็เหมาะกับคอนโดใหม่ของเราเลยเนาะ
อ อืมเออมันใช้ได้ปะแต่แป๊บ
เฮ้ยโอเค
อืม
มีอะไรเรียกผมแล้วกันนะครับ
โอเคได้ครับได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับเธอดูก่อนก็ได้
ได้ค่ะเฮ้ยน่ารักจัง
ฮัลโหล เออว่าไง อืมโหเตะบอลหรอวะไม่ได้ว่ะ ใช่ใช่ มาพาเขามาดูของแหละ เฮ้ยไม่ได้หรอก ไม่ได้ไม่ทันเสร็จแล้วต้องไปกินข้าวเป็นเพื่อนเขาด้วย เออ เออ
พูดอะไรอ่ะ
เพื่อนโทรมามันไปเสร็จไม่ทันเดี๋ยวกินข้าวเป็นเพื่อนเธออีกฮัลโหลเออ
พูดอะไร กินข้าวกับใคร
แค่แป๊บนึงแค่เดี๋ยวโทรไป อะไร
เมื่อกี้พี่พูดกับใคร
เอ้าเขาคุยกับเพื่อนไง
แล้วบอกว่าอะไร กินข้าวกับ
ก็เดี๋ยวไปกินข้าวเป็นเพื่อนเธอไง
นั่นไงทำไมพี่พูดแบบนี้อ่ะ นี่เราเพิ่งแต่งงานกันนะแล้วนี่คืออะไรอยู่ดีๆกลายเป็นเพื่อนงี้หรอ
ไม่ใช่คือ เราแต่งงานกันนะใช่แต่เพื่อนมันโทรมาเมื่อกี้มันโทรมาหาพี่เมื่อกี้
แล้วพี่ก็บอกว่าพี่จะกินข้าวกับเพื่อนน้องคือเพื่อน
ไม่ใช่กินข้าวกับเพื่อนไม่ใช่ไม่ได้ฟังก่อนไม่ใช่กินข้าวเป็นเพื่อนน่ะเขาจะกินข้าวเป็นเพื่อนเข้าใจไหม
ไม่ ก็นั่นแหละ เราไม่อยากจะเชื่อ
ไม่ใช่ฟังก่อน
ไม่อย่ามาจับตัว
เอ้าก็มันอยู่ด้วยกันสองคนพี่ก็กินข้าวเป็นเพื่อนไง
ก็นั่นแหละ เมียนี่คือเมียแล้วยังไงไปบอกเขาว่าเป็นเพื่อนพูดอย่างเงี้ยเลิกกันเลยปะล่ะ
เอาจะเลิกถึงขนาดเลิกจะเลิกกันเรื่องอะไร
คนแต่งงานกันเนี่ยนะมันไม่ควรใช้คำว่าเพื่อน
มันไม่
เลิกไปเลย
ใช่หมายความว่ากินข้าวเป็นเพื่อนกันเอาไว้ไปกินข้าวเป็นเพื่อนอันนี้คือผัวไปกินข้าวเป็นเพื่อน เดี๋ยวเอาเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ต้องรอตั้งสติดีขอเวลาแป๊บเดียวไม่เกินนาทีหรอกเออฮัลโหล ไอต่อ
เมียนี่คือเมีย
เดี๋ยวนะ ไปไม่ได้เพราะพอดูของ เสร็จแล้วเนี่ย ใช่ฉันต้องไปกินข้าวเป็นผัวเขา จบนะ อีกทีนะฉันจะกินข้าวเป็นผัวเขา
กินกับ
กินกับเมีย เออแค่นั้นแหละโอเคเพื่อนได้เลยโอเคนะสบายใจนะ เดี๋ยวพี่จะกินข้าวเป็นผัวเธอ นะแล้วเธอเนี่ยต้องกินข้าวเป็นเมียพี่ด้วย
ก็แค่เนี้ยวันหลังอย่าให้ยินอีกนะ
เออจ้ะ
นี่ใคร
เมีย
นี่ใคร
ผัว
แล้วไหนเพื่อน
ไม่มีเพื่อนแหละโอเคขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ
ต้องให้อารมณ์ขึ้น
ครับพี่
อย่ามีนะเมีย